สรุปแล้วถือสิทธิประกันสังคมมีสิทธิทำฟันแบบไหนได้บ้าง แบบไหนมีวงเงิน แบบไหนไม่เกี่ยวกับวงเงิน แล้วถ้าอยากใส่ฟันปลอม ครอบคลุมแค่ไหน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม
ในผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และก็ สามสิบสาม ทั้งหมด สิบสี่ ล้านคนเศษ มีผู้ประกันตนที่มาใช้สิทธิ์ทำฟันดูแลสุขภาพช่องปากของตนเองในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย สี่ ล้านคนคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประมาณ สี่ ล้านคนที่ใช้สิทธิ์ไปทำฟัน
สถานพยาบาลที่ทางสำนักงานประกันสังคมคำนวณไว้คือรับได้ สิบสาม ล้านคนครับ เพราะนั้นยังมีสถานพยาบาลหรือคลินิกที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมเพียงพอที่จะรับผู้ประกันตนเพื่อดูแลสุขภาพช่องปาก
เมื่อพูดถึงสิทธิทางทันตกรรมของผู้ประกันตนแบ่งเป็นกลุ่มแรกคือกลุ่มสิทธิ์ที่ได้รับทุกปี ปีละ เก้าร้อย บาท
เก้าร้อย นี้ทำแพ็กเกจขึ้นมาเพื่อผู้ประกันตนจะดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเองทุกๆปีสำหรับอุดสำหรับถอนแล้วก็สำหรับผ่าแล้วก็ขูดหินปูนกรณีที่ทำนอกเหนือจากสี่กรณีหรือสี่ประเภทนี้หรือมีเหตุต้องทำมากกว่านั้นทำให้ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายแต่จริงๆแล้วเป็นส่วนน้อยที่จะต้องชำระเงินค่าใช้จ่ายถ้าผู้ประกันตนมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องปีละครั้งหรือปีละสองครั้งในวงเงินเก้าร้อยบาทเนี่ยเชื่อมั่นว่าสุขภาพฟันของตนเองจะไม่เกิดปัญหาที่ต้องมาใช้จ่ายเงินเพิ่ม
สามารถไปใช้ที่ไหนได้บ้างครับ
เก้าร้อย ต่อปีในสิทธิประกันสังคมสามารถไปใช้กับสถานพยาบาลที่ทำความตกลงกับสำนักงานประกันสังคมซึ่งมีอยู่จำนวนมากคลินิกหรือสถานพยาบาลรวมแล้วใน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรถทันตกรรมเคลื่อนที่เชิงรุกและก็ที่สำคัญไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้าสามารถที่จะโทรไปถ้าคิวว่างสามารถเข้ารับบริการได้เลยแล้วก็ทางสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินให้กับคลินิกหรือสถานพยาบาลนั้นๆโดยผู้ประกันตนไม่ต้องสำรองเงินแม้แต่บาทเดียวคลินิกสำหรับทำฟันผู้ประกันตนนะครับมีจุดสังเกตง่ายๆคือมีป้ายโลโก้เขียนว่าคลินิกทำฟันเพื่อผู้ประกันตนของสำนักงานประกันสังคม
ส่วนในกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เข้าข่ายเป็นการรักษาพยาบาล ซึ่งหมายถึงกรณีมีโรคในช่องปาก หรือประสบอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับช่องปาก
สิทธิ์เก้าร้อยบาทนี้เป็นสิทธิ์เพื่อดูแลสุขภาพช่องปากเป็นรายปีของผู้ประกันตนนะครับแต่กรณีที่เกิดเหตุอุบัติเหตุใดๆก็ตามที่จำเป็นต้องทำการรักษาพยาบาลก็ใช้สิทธิ์ถึงเขาเรียกว่าสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลไม่ได้มาหักจากเงินในเก้าร้อยบาทนี้ครับ
และในกลุ่มที่สามหากต้องการใส่ฟันปลอม
กรณีที่ผู้ประกันตนประสงค์จะใส่ฟันปลอมชนิดที่ถอดได้ก็มีอยู่สี่ประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือถ้าสมมุติต้องการใส่ หนึ่งถึงห้า ซี่ก็วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาทกรณีที่มากกว่าห้าซี่ก็วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท กรณีที่ใส่เฉพาะข้างบนหรือข้างล่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท กรณีใส่ทั้งข้างบนข้างล่างไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาท นี่คือกรณีฟันปลอมไม่เกี่ยวกับกรณี เก้าร้อย บาท แยกกัน
เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม อธิบายด้วยว่าผู้ประกันตนไม่ใช่ได้แค่ค่าทำฟันปีละ เก้าร้อย บาทเท่านั้น
ใน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทที่ท่านส่งมาและเงินสมทบที่นายจ้างส่งให้รวมทั้งที่รัฐบาลสมทบมาเนี่ยนะครับไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องฟันอย่างเดียวไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวยังมีค่าสงเคราะห์บุตรยังมีค่าคลอดบุตรยังมีค่าว่างงานกรณีที่ผู้ประกันตนว่างงานยังมีกรณีทดแทนจากการขาดรายได้ยังมีทุพพลภาพยังมีเงินบำเหน็จยังมีเงินบำนาญและก็สุดท้ายกรณีที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วยังมีค่าเสียชีวิตคนละ ห้าหมื่น บาท
สำหรับผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ดูแลฟัน การใส่ใจและใช้สิทธิ์ตรวจเพื่อพบโรคในระยะต้น ก็จะได้รับประโยชน์ในการป้องกันโรคลุกลาม ซึ่งการรักษาซับซ้อนขึ้น
กรณีที่ท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และก็ สามสิบสาม อยากจะเรียนเชิญชวนให้มาดูแลสุขภาพฟันในทุกปีนะครับเพื่อไม่ให้ฟันท่านมีปัญหาสำนักงานประกันสังคมคณะกรรมการประกันสังคมและคณะกรรมการการแพทย์โดยสำนักงานประกันสังคมคาดหวังว่าผู้ประกันตนทั้ง สิบสาม ล้านคนจะมาใช้สิทธิ์ดังนั้นการที่ผู้ประกันตนมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องรอให้มันเกิดฟันผุฟันกร่อนหรือจำเป็นต้องปวดฟันก่อนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของตนเองลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
เข้าใจความเสี่ยง สิทธิ์และโอกาสช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ตรวจสอบให้ดี เช็คให้ชัวร์ก่อนลงมือแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม